สวัสดีครับ จาก J Action Guy คลิปนี้ ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ อ่า ที่ที่ผมอยู่ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็ปีใหม่นี้นะฮะทางผม ถือโอกาสนี้นะครับอวยพรเพื่อนๆสมาชิกพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามชมนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะฮะตลอดทั้งปีใหม่นี้และปีต่อๆไป นะครับ คิดสิ่งใดไว้หวังสิ่งใดไว้ก็ขอให้สมดังคิดดังหวังทุกอย่างนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิกนะฮะที่ติดตามชมช่อง J Action Guy มานะครับ เดี๋ยวปีใหม่นี้ก็เช่นกันฮะเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาคลิป ดีๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามชม นะฮะ ก็ปีใหม่ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านโชคดีนะครับ โอเคสวัสดีครับ